สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาพามาอัปเดต ที่พ่อผาแกเลี้ยง ปลาเลี้ยงหอยเลี้ยงปูนะครับ ที่สักประมาณหนึ่งเดือนที่แล้วนะครับ ที่ผมเคยมาถ่าย ถ่ายแกอยู่เนาะ นี่นะครับ ระยะเวลาผ่านไปหนึ่งเดือนเนาะอันนี้เลี้ยงอะไรบ้างนะพ่อ
มี มันจะมีปูมีหอย
ในนี้ปู
มีปลาซิวมีปลาดุกปลาหมอเนี่ยมีทุกอย่างเลยเนี่ย
อืม ครับ มาดูแกให้อาหาร เนี่ยหนึ่งเดือนนะครับ ก็จะเริ่ม มีวัชพืชมี หญ้ามีอะไรขึ้นเนาะ ในบ่อ บ่อ ทุกอย่างเลย
มันรวมเลยบ่อนี้
รวมเลยเนาะบ่อนี้รวมเลย
ปลาซิวก็มี
นะครับอืม นี่ เมื่อคืนฝนตกหนักครับฝนตก แรงด้วย ตกนานด้วยน้ำขังเลยเดี๋ยวมาดูบ่อถัดไปนี่แก นี่แกก็จะเอาเตรียม ด้านนู้นแกจะปลูก ข้าวโพดนะครับ สายสปริงเกอร์ น้ำนะครับเดี๋ยวมาดูบ่อที่สองนะครับ
ที่สอง
บ่อที่สองเลี้ยงอะไรนะพ่อ
ตัวที่สองเป็นปลาตะเพียนกับปลาหมอไง
ปลาตะเพียนกับปลาหมอใช่ไหม
เออเนี่ยมันยังเล็กอยู่
อืม ยังเล็กอยู่ ไม่
ตะเพียนกับหมอ
เห็นก็ขึ้นขึ้นขึ้นมาอยู่ ยิบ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 เลย
เออ
นะครับ อืม
แต่ มันตัวเล็กอยู่ปลาหมอตะเพียนนะ
เอามาลงได้กี่
ไอ้ตะเพียนมันมันลงได้
วันละ
ประมาณยี่สิบวันหรอวะ
ยี่สิบกว่าวัน
ยี่สิบวัน เออ
นะครับยี่สิบกว่าวันเนาะ
ตัวนี้ต้องต้องซื้อเดือนเดือนกว่าเนี่ยปลาหมอกับปลาดุกนี่
นะครับ นี่มาดูบ่อบ่อนี้บ่อปลาดุกนะครับบ่อที่สาม บ่อปลาดุก ปลาดุกก็หนึ่งเดือนนะครับ ใช่ไหมพ่อ
เออ
หนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนนี่
นี่แหละหนึ่งเดือนนะครับ
แต่เมื่อกี้เราไม่อยากมาทีแล้ว
อืม
เดินดัก
มันกลัวเห็นไหม อืม นี่ฮะ หนึ่งเดือนเห็นไหม ประมาณสองนิ้ว เกือบสองนิ้วเนาะ ซื้อมาตัวละกี่บาทพ่อ ตัวละสองบาท อืม ดูกัน โตเร็วนะครับเพราะมันอยู่ในบ่อธรรมชาติ ก็ ข้างในปลาเต็มเลย
แป๊บเดียวหมดเลย
อืม
แป๊บเดียว
ครับ บรรยากาศดีนะครับบ้านพ่อเนี่ย บ่อที่สาม
สามเนี่ยบ่อที่สาม
เออบ่อที่สี่บ่อที่สี่พ่อ
บ่อที่สี่จะเป็นปลานิล ปลานิลอย่างเดียว
ปลานิลอย่างเดียวเลย
เออ บ่อที่สี่นี่ปลานิลอย่างเดียว
อืม ดูสิ นี่ ขึ้นเหมือนกัน
ปลานิล
อืม ก็ตอนนี้ ซ้อนปลาดุกใช่ไหมจะเอามาทำประกอบอาหารใช่ไหมพ่อ อืม ไม่ต้องซื้อเลยครับ ดู นาแกก็ทำน้ำวันนี้น้ำเยอะ ฮะ ลมพัดเย็นๆสบายๆอิจฉาพ่อผาเลย มีอากาศแบบนี้
ดูรู้สึกว่าจะโตเร็วกว่า
อ่า โอเคครับเดี๋ยว มีมาอัปเดตตอนไหนเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึงนะครับ เรื่อยๆเนาะว่า แก เลี้ยงอะไรปลูกอะไรบ้างนะครับ สวัสดีครับ